<chuckles> ก็มัว <chuckles> โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าผิดพลาดกันได้
เออ เป็นประสบการณ์นะ
เติมเสียงให้อีกนิดนึง
<chuckles>
หนึ่งหนึ่งปึ๊ดหนึ่งปึ๊ด
ตันเฟล
เฮ้ยทำไมโกเล็กจังอะ
อืม
อ้าว
โอ้
ต่อไปเฟล
นี่ มัน มันนุ่ม ๆ วะ
อืม
อืม
อ้าว หนุ่มไหมล่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไรอะทำไมเสาหักอะ
อ้าว เสาหักช่วยด้วยไง
สองห้า
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย โยโย่
นี่ ใส่เสื้อ Nintendo
แข่งนักแข่งแน่นอนเก่งขนาดนี้นักแข่งแน่นอน
เหมือน Nintendo
อุ้ย
อุ๊ย
ไอ้เหี้ยเชือกมันพันเชือกมันพัน
เหี้ยเป้าเหี้ยรับรับ
เจ็บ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 
รับ โอ้ย
อุ๊ย
โอ้โฮ ติ้วอืมติ้วอ้าว
นี่ไกลๆอืม
ไอ้เหี้ย จมน้ำตายพอดีอะ เอาไปไหนเลยน่ะ <laughs>
แม่งปล่อยตัวปล่อยใจแล้วอ่ะ
เฮ้ย
มันภาพมันเก่า
อย่านะ
ๆ วะ อุ๊ย
แล้วไปยืนอะไรตรงนั้น แล้วมันไม่มี
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเป็นมึงจะลงไปกองวะวะ
มันไม่มีลูก
ไอ้เหี้ย Jackass นะเนี่ย ไอ้สัตว์
เจ็บนะเว้ย
อ้าว
เฮ้ย
พ่อมันเป็นโทนี่ฮอคเหรอวะ เอ้าเหี้ยหัวหนึ่งหลุดเลย
<chuckles>
เนี่ยไม้มือสองก็เงี้ยไง
ของถูกอีกแล้ว เออ <coughs>
โอ๊ย
อืม
โอ้ โหไทยทอยสัส
ใครขำวะไอ้สัตว์
ใครหัวเราะวะ
<laughs> เหี้ย ขำเสียแรงเลย
อืม
นี่ เขาบอมฟรี
อ้าว
ยังไม่ทันได้นับเลย โธ่
นี่
ไอ้ม้าไม่
เอ๊ย
อ้าว
ยิงเอาโถ่เอ้
มึงก็ขึ้นเ
ย
<laughs>
บาๆหน่อยเซ
เจ็บเจ็บ
ลง
ไอ้สัตว์ เจ็บ
ลงขี้ม้าเลย
อืม
อืม
ไอ้พวก High School ไอ้สัตว์
<chuckles>
ทำไมเขาชอบเล่นอะไรเจ็บๆแบบนี้เอ้ยโทนี่ฮอค
สคูเดท ไป
ไอ้เท่โอ้ย
อุ๊ย
ไอ้เหี้ย แยกร่าง
ถูก
แยกร่างที่อะไรมันหา
<laughs>
<chuckles>
ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูก
ไอ้เหี้ย
โอ้เป็น
แล้วคือ
แม่งลง
แมน
ตรงกลางมันต้องอย่างนี้อยู่แล้วไหมหรอ
ลงดีอ่ะไอ้เหี้ยแม่ง
ถ่ายรูปแม่งเลยแล้วกัน
ไม่ใช่มันหัก
นี
นี่โรนั
่
นี่ผู้หญิงเตะบอล
ลโด
เจ็บมือด้วยเนี่ยอืม
เออ
นี
อืม
่ ไม่มี <unintelligible> นุ่ม
โอ้โห
ๆ
อุ๊ย ๆ อุ๊ย
ค้างแตกค้างแตกค้างแตก
อุ๊ย <coughs>
ฟันแตกอ่ะฟันแตก
ไม่เป็นไร เขาใส่สนับคางอยู่
ไม่ใส่เลย
โอ้หลัง
อืม <coughs> ไม่มันใส่เสื้อชูชีพอยู่
หลังลงราง
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้
นี่อะไรอะไรนี่ใส่อะไร
ย
<laughs> ใส่กะทิ
เอา
โอ
<chuckles>
ไปแล้ว
้
ไปแล้ว
โอ้เครื่องไม่เครื่องไม่เวิร์กอะ
โอ้ โคตร โคตรเกลียดเลยเครื่องเนี้ยไอ้สัส
เออ เท่ ๆ
เอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บ
นี่
ก็ยังดี
ไม่เจ็บเหี้ยอะไรล่ะ <chuckles>
เจ็บ
มันเอา
ก็ก็
ท้อง
ท้องลงไม่เจ็บหรอก
ถูกอะ ดีกว่าลงแค่ดีกว่าลงอีกอันหนึ่งอะ
เฮ้ยอย่าอย่าอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
อ้าว
อืม
อุปกรณ์งี้ไม่
อืม
ไม่เจ็บแล้วไอ้สัตว์
work นะเว้ย <laughs> หมา
เฮ้ย
เฮ้ย
น้อย
มา
เฮ้ย
จากไหนวะ
มันคาบรองเท้า
หมาใครวะน่ะ <laughs>
หมามันนั่นแหละ อืม
อ้าว
ดีไม่ตาย
อาตูด
เรียบร้อย
ตูด
มันใส่เรียวโหลดอยู่แล้ว
อา
อืม
โอ้
<chuckles>
อืมเรียบร้อย Carlito Caribbean Crew กู
โหเพื่อนแกล้ง ไม่ใช่
<chuckles>
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยตายตายตาย
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
นั่น นั่น
เออดีแล้วแหละดีแล้วแหละไม่เป็นไรหรอกแค่ของนอกกายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงกล้าได้ยังไงเล่นล้อเดียวบนภูเขาไอ้สัส
เอ้ยเดินดาวประวัติ อยากไปเล่นไหวเนี่ย
เออน่าเล่นนะเว้ย
เมื่อไหร่แม่งจะเปิด
ฮะ
แถวบ้านพี่ไงผมไปเล่นประจำเลยนนทบุรีอะ
ไอ้เหี้ยถ้าไหลลง
surfboard
โยนเหี้ยแถวบ้านกูก็มี
wakeboard ใช่เหรอ
เวกบอร์ดเออ
มีแล้วเหรอ
มีตั้งนานแล้ว
อ้าว
อืม
ไปไหมพี่แน็กสนใจไหม
อืม
wakeboard
ใหญ่ด้วย
ไปไหม
Wakeboard เหรอ
<chuckles>
นมไอ้เหี้ยอะไรนะ
โอ้
อุ้ย
อันนี้เคยดูอันนี้เคยดู
โฮ ถึงกับเซนเซอร์เลยเหรอ?
แตกหรือไม่รู้ว่า อุ้ย
โอ้โหเหี้ย
อื้อฮืออื้อฮือ พาไปด้วยกัน สองคน
ไอ้เหี้ยมึงซ้อมอะไรกันวะน่ะ
โดดลอดห่วงไง
ไปแล้ววิ่งแล้ว
นี่ กางเกงมันหลวม ๆ เปล่าวะ
โอ้โห
ก่อนจะเป็นกู
อุ๊ย
อะไรเงี้ยเหรอล้อเดียวอีกเหรอ
เฮ้ย
อุ๊ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บ
รอดรอดอยู่รอดอยู่
เฮ้ย
เจ็บแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เหล็ก
เรียบร้อยจักรยานพัง
นั่น
จักรยานพังด้วย
จริงจริง
ไอ้พวกบีบอยสัตว์
นี่บีบอย
อืม
นี่
ไอ้เหี้ยเขามากระดึบกระดึบมาหาพ่อมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยข่าว ข่าว ไอ้เหี้ยข่าวมันทั้งห้องเลย
คริสเตียโนโรนัลโดว่าไง
นี่ไงคริสเตียโนโรนัลโด
นี่
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยมันเท่แล้วนะเว้ยตอนแรกอ่ะ
ไอ้เหี้ยฮัลโหลเลย
อ๋อที่มันหนีบไปเหรอ
มันลื่นเนี่ยมันลื่น
เออ
อืม
อ้าว
อุ้ย
อืม
วิ่งหัวกระแทกนอนนิ่งเลย
อาสรุปเลยเรียบร้อย
นอนเลย
นอนนิ่งเลย โทนี่ฮอคว่าไง
อา แล้วคุณ การ์ดแมน
นี่ เดินหกสูงไป
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไอ้เคียเนี่ยเจ็บแน่นอนกูบอกเลย
นี่ Parkour
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โฮ
ไอ้เหี้ยแล้วขอบอิฐอย่างคมมัน
ไอ้
ไอ้เหี้ยมีแตกอะเฮ้ยกูอยากตีลังกา
เฮ้ย มัน มัน อื
<laughs>
ม
มันเหวี่ยงตีลังกาได้เหรอ
ได้พี่แน็กลองไปเล่นหน้าบ้านพี่แน็กดิ
ไม่ work
มันจะพังไหมเนี่ย
ใจเย็นๆ
หรอก
เนี่ยก่อนจะเป็น Human are Awesome อ่ะ
อื
โอ้โฮ
ม
ไอ้ตรงนี้เท่ดีว่ะ
นี่ไง ฮิปปี้ อันนี้ไม่เจ็บหรอกมันนุ่มๆ
จริง
อืม <chuckles>
ไอ้จอร์ดี้นี่หว่าหน้าเหมือนจอร์ดี้ว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
จอห์นนี่
เฮ้ย
อย่าอย่า
เหี้ยเลย
อุ๊ย
โอ้
หน้าฝังกำแพงเลย
นั่น กล้องตัด
ภาพตัดอะเด็
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โชว์โชว์ทำโชว์ไง
ไม่เวิร์กหรอก
อืม
อืม
ไม่เจ็บไม่เจ็บอันนี้ก็ไม่เจ็บไม่เจ็บหรอก
มันไหมพวกแบบนี้
ฝึกไว้โชว์อะ นี่
เฮ้ย
ทำเพื่ออะไรวะน่ะ
เขาซ้อมไปนี่เขาซ้อม running
คน ทุกคนเป็นเหมือนกันนะเว้ยพอมันฟาดปั๊บมันต้องหัวเราะเลยนะเว้ย
free running ไง
<laughs>
แก้เขิน
โอ้
อืม
ย
นุ่มๆนุ่มๆ
วิ
สำเนียง อาร์ ยู เค แปลก ๆ เมื่อกี้
แปะ
โอ้โฮ
โอ้โหเหี้ยลงท่านี้
ไอ้เหี้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยแปะ
ไอ้เหี้ยนี่เจ็บไอ้สัส
บอกเลย
เหี้ยท้องแตกอะบอกเลย
อืม เริ่มไม่เริ่มไม่เวิร์กแล้ว
เดี๋ยว ไอ้ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
ไอ้เหี้ยวิบากแมนไอ้สัตว์
ดูอะไรให้ดูอะไร
เอายังไง street workout ยังไงครับ
เราดูคนไหน
อืม
อุ้ย
นี่ อ้าว เฮ้ย
นี่ไงบุญเซีย
โบแดน
มูน
<chuckles>
ก็ใช่ไงมึงเสีย
เซียเขาเขาต้องผ่านจุดนี้มาก่อนมูนเซีย
นี่ไงบุญเซีย
นี่ โฟมูล เฮ้ย
เฮ้ยล้อเดี่ยวเยอะไปวันนี้
อือ นั่นพ่อมาด่าเลย
ไอ้ดีบแกล้งไอ้สัตว์มันเปิดประตู
มันไม่ล้อเดียวเนี่ย
เล่นยากเหรอเว้ย
นี่ ทางขึ้นดี ๆ มีไม่เอา
โอ้โห เอ้ย
ต้องการพิสูจน์อะไรวะ
มันตั้งใจจะทำท่าอะไร
เออ
จริงนะเว้ย พวกเหี้ยนี่ไม่เคย นี่ไงล่ะ
นี่
<chuckles>
มึงจะไอ้โพสต์มาโลนในจัด
กำลังจะพูดเลยสัส
อืม
หลับ
กำลังจะพูดเลยโพสต์มาโลน
เพราะว่าเราตันหนุ่มไง
แปะอย่างสวยเลย
สุนัขนั่น
ไม่ใส่เครื่องป้องกันก็หลับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยฮอกกี้ฮอกกี้
เฮ้ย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 
เท่ว่ะ
เจ็บนะน่ะ
ฮอกกี้
นั่น
อืม
เรียบร้อยหลอดไฟมึงเห็นหลอดไฟไหมมึงไม่ต้อง
โอ้ย
โอ้
ตกใจ
ไม่ไรหรอก
มึงไม่
ย
มันยังไม่
เคยดูวิน
เฮ้ย
หล่นออกมา
เชนโซใช่ไหม
ดัน
ไม่วินเซนโซกาซาโน่
ไอ้เหี้ยข้างล่างไม่มีอะไร ดันกลับขึ้นไป
โธ
นี่ อ้าว
่
ปะโถเอ๊ย
มึงไม่เคยดูวินเชนโซใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย spoil
อย่า spoil อย่า spoil ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ยังยังยังต้อง spoil อีกเหรอวะ
spoil ยังดูไม่จบเลย
นี่ชมรมชมรมลีด
โอ้โฮ
อืม
ทำไมปล่อยเขาอย่างนั้นล่ะ
อุ้ย ไอ้เหี้ยมันจุกเลย
ไม่รับเขาหน่อยล่ะ
เหี้ยนิ้ว นิ้วซ้นเลยสัตว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เอาโธ
โอ๊ย
่
<laughs>
แค่สองทีก็จบแล้ว
นี
อืม่
เด็กบอด
ไม่ทันเด็กแล้วตอนนี้
เหี้ย
ลองของอะลองของอะ
เกือบเท่แล้วแต่เออ
ดีหรือเปล่า
โชว์ลูกหน่อย
เรียบร้อยวิบากแมนในสัตว์ ลาก่อนเพื่อนรัก
<laughs> แม่งลงไม่นุ่ม
เสียง
นี่
เลย
วืดมากูก็รอขำอะ
มือเดียว
เอออยากถือผู้หญิงมือเดียวอย่างนี้ได้บ้าง
โอ้
อุ้ย
อืม
<laughs>
ไม่เจ็บไม่เจ็บโดนอกโดนอกไม่เจ็บ
ยอด
โดนอกเหี้ยอะไรเข้าหน้าเลย
โอ้ไม่เจ็บเหี้ยเลยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิบากแมนวิบากแมน
นี่
นี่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 
นี่นี่ ๆ
มึงจะ superhero landing ทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมันเท่จริงๆมันเท่จริงๆ
แก้เขินไง มันตีลังกาไอ้เหี้ยเหมาะกับเป็นคลิปสุดท้ายปิดเลยนี่
นี่อะไรเนี่ย
เอ๊ะ
ขออีกรอบได้ไหมไอ้วิบากแมนเมื่อกี้นี่
ไอ้
<laughs>
มันจะ superhero landing หาพ่อ
ไอ้เหี้ยเท่เท่จริงๆ
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงลองดูดิ
มันเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเท่นะเว้ย
เออ
นี่ดูดูนี่ไหม่
นี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมัน
นี่
ไอ้คือคือมันทรงตัวได้แล้วนะเว้ยแล้วมันทำอีกรอบหนึ่งอ่ะ คือถ้าตอนที่มันกลิ้งอยู่แล้วมันทำอ่ะไอ้เหี้ยไม่ว่าจะไอ้นี่คือมันวิ่งได้แล้ว
ไอ้เหี้ย สตันเนี่ย สตันเก่า
เหี้ยแก้เขินเลยสัส
แม่งจะ superhero landing ทำเหี้ย